สวัสดีครับ หันหน้าคนสวยมาให้ดูหน่อยครับ
น่าจะบ่มีลิขสิทธิ์เด้ จะได้บ่ได้ ลิขสิทธิ์
เอ๊ะ เออ เอาไป ขนขึ้นหม่องเก่า อึบ
อ่านจอม
นี่ครับผม เอา ไปเอามันมา ขออนุญาต มาฮอดแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ เฮาก็สินำผู้เชี่ยวชาญทางการถ่ายคลิปนะครับ ไปนะครับผม ย่างนำเพิ่นนะครับ เพื่อคลิปสิได้ปังๆ คือเพิ่นซุมื้อซุเว็นนะครับผม นี่ ใช่ คลิปแตกแสนแตกหมื่นเป็นของเขานะครับ เบิ่งนะครับ บรรยากาศในวัดนะครับ มื้อนี้ โอ้ งานใหญ่เลยครับ อันนี้คืออยู่ในเมืองเลยนะครับ อยู่ในเมือง ในเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์เลยนะครับ นี่ครับผม เฮ้ย เริ่มแอ้มสังกะสีแล้วครับ อันนี้คือเราก็น่าจะได้เล่นตรงนี้นะครับ นี่ครับ หม่องแอ้มนี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในครับ ว่าสถานที่เป็นยังไง โอ้ย
เออ นี่มันมอเตอร์ไซค์
ป๊าด ข่อยอยากได้คันนั้นแหม
นมัสการค่ะน้องพี่
นั่นๆ ข่อยอยากได้ A27 นั่น
ปื๊ด พี่น้อง มื้อแลงเจอเลย ตักไฟฟ้าอยู่แล้ว
ตักสู่งานเลยแต่ว่า ได้แต่แฟบ
เดี๋ยวจะมาว่า
ได้แต่แฟบก็มา
โอ้โห มากค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมจับเลยครับจับเลยได้ป่ะครับ
สวัสดีค่ะ หมอลำกับจิตตักก็หมอลำคือกันล่ะ มีย่านใดขั้นนั้นอยู่เด้อวะ
คันไหน A27 เหรอ
แมน
พอดีตัวล่ะ
เอ้ย พี่น้องมีหอมอเตอร์ไซค์
นี่นั่น A26 น่ะมันยังซ้อนท้ายกันได้
ลูกเราว่าอยากได้ B27
ย่านค่ะวัฒนะก็สิได้A27แต่ผู้ชม ปื้ย บัตรเท่าไหร่ค่ะคุณพ่อ
20 บาท
20 บาทพี่น้อง20 บาท
20 บาท20 บาทมาเด้อมาเด้อ
20 บาทครับผม มาเลยครับแรกครับผม
ปื้ย
แต่ ก่อนอื่นนะครับ
เป็นเพจหมอลำ อันนี้หมอลำมาแล้วบอก
มาแล้วพ่อ
ก่อนสิเสียเงินค่าไอ้อันนี้นะครับก็ ออกเงินสิออกเงินซอยค่าคีนซิ่งแม่ใหญ่ป๋อมแปมอยู่นะครับ
นั่นสไลด์
ล้างเอาซันไลต์บ่ล้าง
สไลด์ล้างหน้า ระดับนี้เมคอัพมัน ต้องระดับพี่ละ
สวัสดีครับ สวัสดี
อิหยังล่ะพ่อ
สวัสดีครับผม
นางเอกปอมแปมครับ
ช่วยเป็นโจ
ค่ะสวัสดีค่ะโจ ช่วยซูบบ่พ่อ
ว่าเอาเมื่อกี้เพิ่นคือว่า
ขอเบิ่งหน่อยค่ะ
รางวัลที่แรกเพิ่นว่า
เอ้ย
มอไซค์สกูตเตอร์บ่แม่นตัวมอไซค์ใหญ่หรือตัวนะครับนี่
ว้าย
มอไซค์ใหญ่เลย
อันนี้
มีหอดฝาปิด
ใส่แก้ว
อุ้ยอันนี้ก็
แก้วบักฮุง
พอได้ได้20 บาทนี่
ของญี่ปุ่นตัวนี้
ของญี่ปุ่น
อันคันได้คันผมได้ไอ้
ปื๊ด
อันนี้คันขายก็ 20 บาท
น้ำยาปลาพนุ่ม
แม่นค่ะ
ขายก็20 บาท
จุกรางวัล20 บาทเท่ากับซื้อ
แม่นค่ะ
ผมซื้อเลยได้บ่20 บาท
บ่มีลบทุน
จับรางวัลเอา
อัน
มีแต่ลบบ่มีลบทุนมีแต่ได้กำไร
รับทุบแล้ว
อัน
แม่นบ่
คันผมได้น้ำยาปลาพนุ่มผมสิไปใส่กับแกงขี้เหล็กเป็น
ได้กำไร
ใส่รถไอเอ้ยเท
แซ่บ
มันแซ่บ
สไลด์ลงไปน้ำฟองโอ้ยแสบเลยฟองขึ้น
โอ้ยแซ่บเลย
บ้าบ่มันต้อง
เมื่อคืนหนัง
สวยๆดิ
เมื่อคืนหนังนันทวันตั้ง
ใส่ให้เตอร์
โอ้โห
3 จอ
โอ้โห
อิหยัง
กระปุกออมสินแต่ไม่มีตังค์หยอดหรอกค่ะ
อันนี้จะซื้อก็ประมาณ
20
35 บาทครับ
35
35ผมเห็นราคาอยู่นั่นครับ
อืม
ผมเนี่ยไปเห็นราคา
ปัดคือ
ติดราคาอยู่ตุ้ย
อยู่ครับ
ได้ไปเห็นก่อนเพิ่นแท้
เราหูกว่าหมู่แล้ว
แต่แม่คันนี่แม่โอ
ว่าแต่ยางผ่าน้
เออ
ย
ไฟยังดับเลยเมื่อกี้
ขี่ไปล่ำคือเสียล่ำกัน
บ่ซั้น บ่ซั้นเราสิได้เป็นมหาบ่
ขี่ไปล่ำคือเสียล่ำกันกับขั้นดำๆโอ้ย
อืม
บัตรหน้างานมื้อนี้ครับถูกๆครับ
ข้อย
120 บาทพี่น้อง FC
ข้อยบ่ขี่ไปลำเลาก็ขี่ไปขายแล้วนี่ คันได้
สุด
โอ้
มานี่
ยอดเลยครับ
พี่น้องครับป้าหมองจัดไง
ครับท้ายคลิปนี้ครับพี่น้องผมขอฝากนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดออนไลน์ครับวันที่2ถึง10
หมองจัดงานกับกวงกับกวงค่ะพี่น้อง
อ่า
เมษายนนี้ครับเป็นไลฟ์สด ไฟพิเศษอีกแล้ว
ไปพิเศษอีกแล้ว on tour on tour
เหมา on tour เลยเก้ามือ โอ้ฝังลูกนิมิตอีกแล้ว
on tour ครับผม อ่า
เป็นโชว์สตอรี่พ่อโจอุงอิง EP 2นะครับ
เอ้า มี EP 2น่าติดตาม
อี แม่น พี่น้องที่รออยู่นี่ได้ชมแน่นอนครับ
นะ
EP 2
ขนาดว่า EP 1ก็สุดสุดเลยเด้
สุดแล้ว EP 2นี่จะเป็นเรื่องเล่า
มี EP 2อีกได้ป่ะนี่
ตั้งแต่อีหลาเขามาในวง
ปื๊ด
หลัง
โห
จากที่เป็นตอนแรกแม่มาสมัครหลังเวที
อันนี้คือไปสืบมาแม่นบ่นี่
เงียนครับสิประมาณนั้นโอ้อุบไปก่อน
ไปสืบมาโอ้ยโอ้ยหลง spoil แล้วเว้ยบัดนี้
อุบไปก่อนอุบไปก่อนอุบไปก่อนเดี๋ยวพี่น้อง สิหูก่อนนะครับเข้ากลุ่มด่วนๆเลยครับ9วัน999
เอ้า
บาทแล้วก็มีแบบ3มือครับ333ครับ3วัน333 บาทแล้วก็
เจอเลยพี่น้อง EP 2ค่ะ
แบบ
นี
รายวันก็มีครั่บ119 บาทเมื่อใดที่มีศิลปินรับเชิญก็129 บาทที่แน่ๆครับศิลปินรับเชิญของเฮาครับ
เออ
ปอมแปมค่ะ
นี่ครับ
อันนี้บ่ได้รับเชิญครับ อันนี้
เขาเชิญเหรอ
เชิญออก
เชิญ
เชิญออกก่อน
เชิญออก เชิญไป
ไอพี่แมนมาแน่นอนครับพี่แมนมาแน่นอน
เจอค่ะพี่น้อง
เออ
เนี่ยสุดยอดครับแล้วก็
เนี่ยค่ะได้เจอกันแน่นอนโอ้ยหอนแห้ง
แสดงว่า มีศิลปินรับเชิญนี่
อย่าลืมกลุ่มปิดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
มื้อใดมีบวกแค่10 บาทเองเท่านั้น
แมนจาก 119เป็น 129เลยได้เบิ้งเต็มอิ่มอีกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับสวัสดีครับ
ป๊าด อา
ยังผ่านไฟเพิ่นยังผ่านเครื่องไฟเพิ่นมือ
สุดยอดสุดยอด บ่แม่นเจ้าไปเตะปากเขาบ่
ดักไปเลย
<laughs>
พระเจ้าบอกหอดหน่อยเดียวเองว่าซั่น บอกว่า เฮ้ยลุงคือจำได้เนี่ยคือสึกตอนใดเพิ่นว่าดักเลยปั๊บเลย
เอาบ่
บ่สึกจังได๋ผมมาตลอดเนาะ
<laughs>
แถววัดนี้เขาสิมา
โอ้
เป็นวัดที่ สอบนักธรรมนำแน่เนาะ
โอ้
แล้วก็ มันสิแยกมาเป็นโซนเด้ คุ้มสอบนะ
เออ
เนี่ย วัดเทพสุรินทร์นี่ผมมาประจำ
อืม
ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมยังบวช
บวชตอนนั้นบวชเรียน ตอนบวชเรียน
อากาศก็เย็นครับอยากได้น้ำร้อนอุ่นๆอาบ
แม่นข้อยอยาก โอ้ยข้อยเลยแบบอยากเอาผ้าห่มมาตุ้มนอนอยู่นี่แหม ผม
เดี๋ยวสิไปบ้านนี่นี่
เอ้าไปบ้านเจ้าอีกบ่นี่
ไปกับพ่อบีจังหน่อย
เอ้าไกลอยู่ซั่นบ่
40
40 โล
40กว่า ประมาณนั้นแหละเพิ่นสิไปหา
อืม
หลวงปู่เฮง
โอ
ไปกราบหลวงปู่เฮงเกจิดังอีสานใต้แล้วก็หลวงปู่เจียม
้ อืม แม่นๆๆหลวงปู่เฮง
แล้วก็หลวงปู่หง
อืม
ไปกราบสรีระของหลวงปู่หงอยู่
อืม
วัดนี่อยู่ ไอ้แถวทะเลอีสาน
เออ
มีทะเลอีสานเด้อยู่นี่ใกล้ๆนี่แหละปราสาทนี่
เขาเอิ้นว่าหยัง
10 กิโล เขาเอิ้นทะเลอีสานเลย
ทะเลอีสานเลยบ่
แม่น
โอเคโอเค นะครับเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะครับ ท่านมหาสปอยมาแล้วนะครับ ว่าเป็นแนวใดนะ
เว้ยว่าสิอุบอิบไว้ว่าเป็นเรื่องเล่าหยัง
เออสปอยมันเป็นแล้วนะครับ
ลอยหลุดไปหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังดอกพี่น้องต้องเข้ากลุ่มดีกว่าผมว่า
อือ เออ
มันสิได้เบิ่งแบบ
จุใจ
อุ้ยละภาพคมชัดสุดยอดเลยทีมงานไลฟ์สดของจูดี้นี่ภาพนี่ละเอียดจิ๊บเลยสุดยอด
แน่ จะรูปจูดีหรือเปล่าผู้ไทย
อัน มันมีจูดี้กับบ่าวผู้ไทยแหละสองทีมนี่แหละแต่ว่าที่มาแน่ๆก็คือมีจูดี้แหละก่อน
อ่า
โอเค
โอเคครับผมครับรอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม เชิญติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค พงศธรลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า บ